สวัสดีค่ะ เห็นไหมว่าเรามีร้านแมคโดนัลด์แล้ว <laughs> ดีใจจังเลย หลังจากที่ลองทำไปครั้งหนึ่งแล้วมันก็แฮงก์แล้วก็เลยต้องเล่นใหม่หมดเลย เราก็เลยขี้เกียจทำเงินเลย ตอนนี้เลยมีเงินแค่ สี่ร้อยยี่สิบ จะมาทำให้ดูว่าทำยังไงในการโหลดใช้ ยู เอส บี Infrared นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า <laughs> เพราะบางทีมันก็ติด บางทีมันก็ไม่ติด โอเค ไปเริ่มกันเลย ตอนแรกเราก็เสียบ ยู เอส บี ไว้นะ ยู เอส บี เป็นแบบนี้ แล้วก็กดเข้าเมนูอันที่สาม เมนูหัวใจ แล้วก็เลือกอันที่สามนะคะ ที่แปลว่าดาวน์โหลด นั่นแหละ แล้วมันก็จะเชื่อมในคอม ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่า <laughs> เราต้องรอดูกันต่อไป ถ้ามันไม่ติดก็ต้องลองใหม่ มันก็ยังคงไม่ติดนะคะ ต้องลองดูก่อน รอสักพักหนึ่ง ให้อินฟราเรดมันทำงานของมัน มันจะต้องขึ้นมาตรงนี้อ่ะ มันยังไม่ขึ้นเลย ไม่ใช่อันนี้ อ้าว ขึ้นมาแล้ว นี่ไง แล้วก็กด double click เข้าไปตรง send file นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอให้เราเลือกนั่นเอง เราก็กดเข้าไปเลือกนี่ ทามะดาวน์โหลด เราอยากจะได้ชุดใหม่นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ send file นั้นมันหายไปแล้ว เราอย่าเพิ่งกด send นะคะ ให้ค้างไว้อยู่หน้านี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็กลับมาดูที่ Tamagotchi เราอีกทีนึง แล้วก็กดเข้าเมนูเดิมค่ะ คือเมนูที่สามจากไอคอนหัวใจ แล้วก็กดเชื่อมต่อเลย แล้วเราก็รอดูว่ามันขึ้นในคอมพิวเตอร์เปล่า ขึ้นแล้วก็กด send ไปเลย นี่ พอมันขึ้นแล้วเราก็รีบกด send เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ของค่ะ นี่ของมันก็จะส่งมาให้ ให้ดูกันชัดๆนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ของแล้วเราก็ไปซื้อเลยค่ะ เมื่อกี้เราเอาเสื้อผ้ามาใช่ไหม เราก็ไปซื้อเสื้อผ้ากัน โอ้ my god ลืมไปค่ะ ว่าตัวนี้ยังเป็นเด็กอยู่ ยังไปร้านเสื้อผ้าไม่ได้อะ เสียใจจุงเบย งั้นเอาใหม่ เอาเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสื้อผ้าละกันนะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวทุกคนงง กลายเป็นเอ๋อเลย เอ๋อมากจริงๆเชียวเลียว <laughs> พูดจาอะไรไม่เข้าใจอีกแล้ว นี่เรากดกลายเป็นส่ง Game Center ละกัน เกมเอาเพิ่มเกมใหม่ พอมาโหลดเสร็จ มันก็จะเข้ามาในเครื่องของเรานะคะ จะเข้ามาที่ Game Center ทามะ แล้วเราก็จะไปลองเล่นกันเลย ซึ่งไม่รู้มันเล่นยังไงเหมือนกันนะ เออ เราก็ไปลองเล่นนะคะ ไปกันเลย Game Center งงงถ่ายงงงหน่อยนะ นี่เกมใหม่ของเรา คือเกมอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เหมือนจะพอเข้าใจแล้ว ให้รับของที่มีอยู่ในรูปนะคะ ลองดูใหม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า นี่คือการเล่นครั้งแรก นี่ มีสีแดง กระติกสีแดง เอ้ยไม่ใช่ต้องเป็นไส้กรอก เอาใหม่ได้ยี่สิบ ยากแล้วเนี่ย มันเร็วอ่ะ ตอนแรกมันไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรตั้งแต่แรก เอาใหม่ ด้วยความเกรียนดิฉันจะไม่ยอมแพ้ ไส้กรอกกระติกสีแดง กระติกสีแดง ไส้กรอก ไส้กรอกแล้วก็กุ้ง กุ้งแล้วก็เหลี่ยมๆ สีขาว อ้า ไปไม่ทัน ฉัน ฉันไม่ยอมแกหรอก แกนึกว่าแกเก่งใช่ไหม กระติกสีแดง ไส้กรอก เฮ้ย ไส้กรอก สีขาวถูกต้อง กุ้ง กุ้งกับเหลืองๆ นี่ ฉันได้แล้ว กุ้ง กุ้งอ่า มาแล้ว อะไรกัน อ้าว ต้องรับหลายรอบเหรอเนี่ย เออไม่เอาแล้ว สงสัยมันต้องรับหลายรอบอะเหมือนเดิมหลายๆรอบ โอเค ทุกคนเข้าใจนะ แล้วก็จริงๆโหลดเกมอีกเกมนึงมาด้วยแหละ แต่ว่าเล่นไม่เป็นเหอะ คือเกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ต้องไปหาข้อมูลในเน็ตก่อน เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ว่า นางมานับหัวใจให้ดูอ่ะ หนึ่งดวง สองดวง แล้วดิฉันก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่ายังไงต่อ เราก็จะมีผู้ช่วยเข้ามา ฮัลโหล สวัสดี ทำยังไงต่อคะ แล้วเธอก็จะเอาไปหนึ่งดวง แล้วนี่คือยังไง หนึ่งดวง สองดวง สามดวง สี่ดวง สี่ดวงแล้วเธอเอาไปหนึ่งดวงค่ะ สองดวงค่ะ สามดวงค่ะ ให้นับอันที่มีอยู่หรืออันที่เอาไปอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เล่นนะ <laughs> แค่นี้แหละจะมาให้ดู แล้วก็แมคโดนัลล์ที่ไปซื้อมา ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวโตแล้วจะไปใส่กิโมโนให้ดูนะ จุบุจุบุ